ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด เมืองไทยประกันชีวิต
งานมหกรรมการเงิน Money Expo พัทยาครั้งที่ 7 พบกัน 17-19 กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์ประชุมพีซ Royal Cliff Hotel Group พัทยา
กลับมาติดตามนะคะบรรยากาศในฝากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของ S&P นั้นเขาออกมาเตือนเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวบรรยากาศการหาเสียงในเรื่องของการเลือกตั้งของฝรั่งเศสนะคะที่ระบุจากพรรคฝ่ายขวาจัดประชานิยมเนี่ยนะคะระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะอยากจะคิดแปลงสกุลเงินนะคะที่ถือว่าเป็นการผลักดันแปลงสกุลเงินของพันธบัตรฝรั่งเศสจากยูโรเป็นฟรังก์ฝรั่งเศสค่ะถ้าหากว่าเขานั้นสามารถชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้นะคะซึ่งก็เป็นพรรค
อืม
National Front นะคะหรือว่า FN นั่นเองค่ะมีการหาเสียงออกมาแบบนี้นะคะบอกว่าถ้าหากว่าเรามีการแปลงสกุลเงินพันธบัตรจากฝรั่งเศสเนี่ยกว่า 80% เป็นเงินยูโรจากเงินยูโรเป็นฟรังก์ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะจะส่งผลทำให้อาจจะทำให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้ครั้งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ได้ค่ะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทำให้สกุลเงินยูโรนั้นล่มสลายได้เลยนะคะอันนี้เป็นมุมมองจากทางด้านของ S&P แต่ว่าบรรยากาศโดยรวมวันนี้เนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็ให้น้ำหนักความสำคัญแล้วค่ะเกี่ยวกับทิศทางของผลประกอบการเกี่ยวกับมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะดังนั้นในค่ำคืนวันนี้น่าจะปิดในแดนบวกแล้วฟุตซี่ร้อยอังกฤษปรับเพิ่มขึ้น 0.46% CAC 40 ฝรั่งเศสขยับเพิ่มขึ้น 0.04% DAX เยอรมนีปรับเพิ่มขึ้น 0.11% ค่ะ
ค่ะไปดูที่อเมริกากันต่อนะคะ ตลาดหุ้นนิวยอร์กยังคงเดินหน้าต่อไปในวันนี้ค่ะ ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ดีดตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกแล้วนะคะขานรับแผนการปรับลดอัตราภาษีครั้งใหญ่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ หุ้นกลุ่มพลังงานถือว่าพุ่งขึ้นนำตลาดวันนี้ขณะที่หุ้น Goldman Sachs ทะยานขึ้นมากสุดในการซื้อขายช่วงรอบแรกนะคะ นอกจากนี้สัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้า WTI ปรับตัวขึ้นในวันนี้หลังมีการประเมินว่ากลุ่มผู้ผลิตน้ำมัน ได้ให้ความร่วมมือในการปรับลดกำลังการผลิตตามข้อตกลงค่ะ ซึ่งผลการสำรวจสมาชิกกลุ่มผู้ผลิต ผู้ส่งออกน้ำมันหรือ OPEC นะคะเขาพบว่าการให้ความร่วมมือปรับลดกำลังน้ำมันเนี่ยนะการผลิตน้ำมันตามข้อตกลงที่ทำไว้ในปีที่แล้วเนี่ยมีถึง 92% เลยทีเดียวนะคะ ตลาดหุ้นดาวโจนส์ค่ะบวกขึ้นมา 0.43% ค่ะ S&P 500 บวกมา 0.25% และ NASDAQ บวกมา 0.3% ดาวโจนส์นี่ 20,258 จุดด้วยกันค่ะ
ไปติดตามคำแนะนำนะคะเรื่องราวของการลงทุนในทองคำกันอีกสักที่หนึ่งนะคะจากทางด้านของ Classic Gold Future ค่ะ
Classic Gold Futures อนาคตทองเรามองขาด ประเมินแนวโน้มราคาทองคำเริ่มพักตัว หลังราคาทองคำเปิดตลาดในช่วงเช้าที่ 1,230.68 ดอลลาร์ต่อออนซ์แกว่งตัวในแดนลบตลอดทั้งวัน รับปัจจัยกดดันจากการปรับแผนอัตราภาษีใหม่ ที่ประธานาธิบดีทรัมป์คาดว่าจะประกาศในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า ท่ามกลางความคิดเห็นของประธานเฟดสาขาย่อย เริ่มกล่าวถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ว่าปีนี้มีโอกาสปรับขึ้นประมาณ 3 ครั้ง ตามที่เคยคาดการไว้เมื่อปีก่อนทำให้ราคาทองคำเริ่มปรับฐาน คาดมีโอกาสแกว่งในกรอบการอ่อนค่าได้ต่อในคืนนี้ และรอติดตามถ้อยแถลงของประธานเฟดในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ค่ะมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินที่น่าสนใจค่ะไปที่ทางด้านของท่านประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดนะคะโดยคุณสมิทธพนมยงค์เปิดเผยค่ะว่าบลจ.ไทยพาณิชย์เตรียมออกกองทุนเปิดไทยพาณิชย์
ค่ะ ค่ะ
Global Multi Strategies นะคะเพื่อผู้ลงทุนที่ไม่ใช่รายย่อยมูลค่าโครงการอยู่ที่ 3,000 ล้านบาทเสนอขายครั้งแรกระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 กุมภาพันธ์ด้วยเงินลงทุนครั้งแรกขั้นต่ำ 550,000 บาทนะคะแล้วก็เพียง 1,000 บาทสำหรับการลงทุนครั้งถัดไปเพื่อตอบสนองความต้องการสำหรับกลุ่มนักลงทุนนะคะกลุ่ม High Net Value นะคะที่ต้องการผลตอบแทนที่ดีและก็ยอมรับความเสี่ยงจากการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างๆได้ในระดับที่สูงค่ะ
ไปติดตามนะคะสำหรับงานมหกรรมการเงิน Money Expo ที่จะเกิดขึ้นค่ะในสัปดาห์หน้า 17-19 กุมภาพันธ์นะคะ จะมีโปรโมชั่นอะไรที่โดดเด่นน่าสนใจกันบ้างนะคะ วันนี้เก็บมาฝากกันในช่วง Money Product ค่ะ
วันนี้เป็นสินเชื่อบ้านสุดพิเศษจากสถาบันการเงินที่มานำเสนอภายในงานค่ะ เริ่มต้นกับสินเชื่อบ้านธนาคารไทยพาณิชย์ สินเชื่อบ้านคือเงิน ฟรีค่าธรรมเนียมประเมินราคาสำรวจหลักประกันสำหรับลูกค้าที่สมัครใช้บริการสินเชื่อบ้านคือเงิน ระหว่างวันที่ 11 มกราคมถึง 30 มิถุนายน และได้รับการอนุมัติวงเงินสินเชื่อเบื้องต้น โดยลูกค้าจะต้องแนบเอกสารประกอบอย่างครบถ้วน และมีเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักประกันสำเนาโฉนด หนังสือแจ้งข้อมูลหลักประกัน และภาพถ่ายหลักประกันค่ะ สินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสิน สินเชื่อบ้านแลกเงิน เปลี่ยนบ้านเป็นเงินให้คุณใช้จ่ายง่ายๆ รับอัตราดอกเบี้ย MRR -2% สูงสุด 10 ล้านบาทนาน 15 ปี ลูกค้าที่ยื่นขอความประสงค์ภายในงาน และได้รับการอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาแล้วเสร็จภายในวันที่ 30 เมษายน รับกิฟต์การ์ดเทสโก้โลตัสสูงสุด 2,000 บาทค่ะ ด้าน K Home Loan สินเชื่อบ้านกสิกรไทย อัตราดอกเบี้ยสุดพิเศษ 12 เดือน ลูกค้าที่ได้รับวงเงินอนุมัติตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไป และทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อบ้าน ตามเงื่อนไขที่กำหนด รับฟรี Starbucks Card มูลค่า 1,200 บาทค่ะ ด้านสินเชื่อบ้านจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ สินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 8 เท่ากับ 1.25% ต่อปี เดือนที่ 9 ถึงเดือนที่ 16 อัตราดอกเบี้ย 2.35%ต่อปี และปีที่ 4 ตลอดจนอายุสัญญากู้ ลูกค้าสวัสดิการคิดอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ MRR ลบ 1%ต่อปี และลูกค้ารายย่อยทั่วไปคิดอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ MRR ลบ 0.50% ต่อปีค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็มีงานสัมมนาดีๆ มาฝากกันด้วยนะคะ สามารถที่จะไปหาข้อมูลความรู้กันได้แล้วค่ะ เริ่มต้นกันในวันเสาร์นะคะ เป็นงานสัมมนาในหัวข้อหุ้นไข่ทองคำปีระกานะคะ ไปทำความเข้าใจกับปีระกากันว่าเราจะสามารถวางแผนการลงทุนได้อย่างไรนะคะ พบกับทางด้านของคุณปรินค่ะจาก CLSA ประเทศไทย คุณอิสระนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ คุณวิริยาจาก RHB ประเทศไทยค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วในวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีงานสัมมนานะคะที่เริ่มต้นตั้งแต่บ่ายโมงเลย เป็นลุ้นหุ้น 2017 ด้วยฟินเทคกับ Maybank กิมเองค่ะ พบกับคุณสุกิตนะคะและคุณธนัทจากทางด้านของ Maybank กิมเองนะคะ และในช่วงเวลาสักประมาณบ่าย3เป็นต้นไปก็จะมาพูดคุยกับ YLG Bullion International ค่ะ จับทิศเทคนิคทำกำไรทองคำนะคะ ดูซิว่าเรื่องราวของการลงทุนนั้นเป็นความน่าสนใจอย่างไรนะคะ พบกับ YLG Bullion and Future ค่ะ
ค่ะนะคะเรามาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวดีๆค่ะโดยคุณเดชาตุลานันท์รองประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะคะส่งมอบเงินที่ได้รับบริจาคจากลูกค้าและประชาชนร่วมกับธนาคารกรุงเทพผ่านบัญชีที่ธนาคารเปิดขึ้นจำนวน 7,224,397 บาท 67 สตางค์ค่ะโดยมีพลเรือตรีวสินทร์สรรจันทวรินทร์นะคะผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพกองทัพเรือและคณะเป็นตัวแทนรับมอบเพื่อนำไปช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ที่ได้รับความเสียหายให้กลับสู่สภาพคงเดิมนับเป็นกิจกรรมที่ธนาคารได้ดำเนินการโดยใช้ช่องทางบริการทางการเงินในการระดมเงินบริจาคสำหรับในส่วนของธนาคารกรุงเทพค่ะได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนไปในเบื้องต้นหลากหลายรูปแบบนะคะรวมถึงการมอบเงินจำนวน 10 ล้านบาทถ้วนผ่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในงานประชารัฐร่วมใจช่วยอุทกภัยภาคใต้การเปิดบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้นะคะเลขที่บัญชี 101 347 0222 สาขาสำนักงานใหญ่สีลมค่ะการยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนเงินข้ามเขตในทุกบัญชีนะคะทั้งในของธนาคารและพันธมิตรที่เปิดรองรับการบริจาคค่ะ
ขอให้คุณผู้ชมนะคะมีวันหยุดยาวที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็พักผ่อนกันเต็มที่นะคะ วันพรุ่งนี้ไปวัดทำบุญกันด้วย เป็นวันมาฆบูชานะคะ
ค่ะ
แล้วกลับมาเปิดอีกทีก็เจอกับวัน
วาเลนไทน์นะคะขอให้มีความสุขสดใสกันทั้งครอบครัวนะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วค่ะ
วาเลนไทน์ <laughs> ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ